สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าซ่อง หาแต่เรื่องซุกซนครับ วันนี้เฮากะไปหาปลามาครับทางเฮาเลิกงาน แล้วเฮาวันนี้เฮาสามารถต้มปลารสปลากระทิงครับนี่ครับปลากระทิงครับ มาเบิ่งครับปลากระทิงเฮาครับ โอ้ยดินจวดจวดเลยครับนี่ยังมาตายนี่ครับ ยังไม่ทันตายครับ อ่าเฮาสามารถต้มปลากระทิงนะครับ แบบสดๆกับปลารสกับปลาเนื้ออ่อนนะครับ นี่จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด บักฮุ้งครับบักฮุ้งเฮิม ก็มีครับเนี่ย น้ำปลาครับ น้ำปลา น้ำมะขามเปียกผงชูรสเขา รสดีข้าวคั่วครับ เอาต้มครับหม้อครับ หม้อดินเท่าครับเดี๋ยวถ่ายให้น้ำเดือดก่อนครับแป๊บนึงครับ ครับมาเบิ่งครับน้ำเฮากระเดือดแล้วครับ มาเบิ่งเลยครับน้ำเดือดแล้วครับ นี่ครับน้ำเดือดครับ ต่อนี่ต้องครับน้ำต้องเดือดนะครับ เดี๋ยวเอาไปใส่ซองครับ อ่าพอน้ำเดือดเสร็จแล้วปึ๊บ พริกครับ บักพริกหอมหัวแดงครับหอมแดงใส่ไปเลยครับ ใส่ลงไป นี่คือ ข่า ตะไคร้ใบมะกรูดครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับแล้วก็อ่า ไอ้ อย่างเรื่องอะไรอย่างงี้มะละกอ ภาษาหน่อยบักฮุ้งโอ้หลงครับ ใส่ลงไปให้เบิดเลยนะครับ ลงไปเข้าครับ โอ้ยคือบ่ลงบัดนี้ นี่ครับเหลืองอลามโอ้ยงามแห้งครับ ครับปิดฝาก่อนไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวให้มันเดือดจังไว้ครับก็ใส่ปลาลงนะครับ ครับผมกระทาให้น้ำเดือดนะครับใส่เครื่องลงไปแล้ว มื้อนี้ก็ได้ปลามาได้สำนีนะครับ พวกเข้าเอาปลาแซ่บไว้นะครับ พวกปลาขาวปลา อีกาปลาคอเดี๋ยวปลาคอครับสองตัวเอาไปให้ปูครับที่เพิ่นให้เงินเฮาซื้อแหมาให้เพิ่นกินให้ยายมาต้มไปกินมื้อนี้ แม่เฒ่าไอ้คุณยายเล็กนะครับคุณยายเล็กไอ้ ยายน้องนิริน อ่าเพิ่นได้มาหาอยู่บ้านนะครับก็เลยเพิ่นอยากกินต้มปลารสครับก็เลยไปหลังเลิกงานเฮาก็ไปต้มปลารสไปหาปลารสมาต้มให้เพิ่นกินนะครับต้มแซ่บๆครับพี่น้องนี่เบิ่งยังดินดาวดาวดาวครับพี่น้องสดแห้งเลยครับนี่ ไม่ได้ซื้อนี่นี่ครับ หามาเองฝีมือล้วนๆนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มื้อนี้ผมมีกล้อง
มันยอดมาก
ไอ้ลูกน้องบ่ได้ไปถ่ายให้ครับลูกน้องติดแอร์เฮ็ดงานครับมื้อนี้เลยสายเดียวไปผู้เดียวครับ เอาครับน้ำมันกัดได้นะครับ เดี๋ยวใส่ปลาลงไปเลยนะครับเดี๋ยวสดๆเลยนะครับ มับเขาให้เอ้ยลวกตีน ลวกตีนครับ อ้าวครับพี่น้อง ถอดวิธีการปรุงปลาครับ เปื่อยแล้วครับน้ำกระเดือดละ เอาวิธีการปรุงนะครับ การปรุงนี่แซ่บครับมันต้องลดไฟก่อนครับหน่อยหนึ่งครับ ลดไฟให้มันค่อยๆครับ ค่อยๆครับมันยังปรุงมันยังถึงรสถึงชาติครับ อ้าวครับ โอ้โหเดือดภาพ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 เลยครับ นี่ครับ ผงชูรสครับ แม่ผมบอกไว้ใส่หลายแสบหลาย ใส่น้อยแสบน้อย ใส่ไปครับ สองส่วนพูนครับ จะใส่เบิร์ดกับเกรงใจนะครับ สองส่วนพูนพูนเป็นโอ้ตายสองส่วนพูนพูนไปเลยครับ นี่เอาก็มาใส่รสดีนะครับ รสดีครับรสดีว่ามีซอนครับเท่ากับ มือครับขวกเลยครับ แซ่บครับ ทั้งเค็มทั้งนัวครับเอากันเข้าไปเข้ากันไปเลยครับพี่น้องครับ แซ่บแซ่บแซ่บ มาที่กะปลาแดกครับ ขายไม่ได้ปลาแดกครับ เราต้องกินปลาแดกครับ โอ้ยเนี่ยตวงกัน เนี่ยตวงกันเลยครับ มันหมื่นนะครับพี่น้อง ไม่เห็ดขั้วหน่อยครับ ขั้วหยาข้าเห่าหลังเหือนครับ นิดหนึ่งครับ ใส่ไปครับ อ่าเสร็จแล้วครับ ขามเปียกนะครับ ขามเปียกจังหน่อยครับขามเปียกขามเปียกขวดครับมือนี้ใส่ขามเปียกขวด อ่าครับ ปลาครับ ปลานะครับ อัดภาพอาจจะบอสมบูรณ์นะครับมือนี้แมนเมื่อสีบไทยครับเจนอง ไทยครับเจนอง ไหลมาไทยคลิปให้กันโอ้ยทั้งตาทั้งหยังทั้งยากทั้งหยังครับ ว่าจะไม่เฮ็ดให้นี่โอ้ยยากแห้ง ใส่เพิ่นไม่ค่อยได้ปานใดครับ อ่าแล้วครับเอามาซิมนะครับ โอ้ยังยังครับแป๊บนึงครับ ใส่ น้ำขามเปียกครับจังหน่อยครับ ดูนี่ปรุงต้องปรุงหลายรอบครับ อ่า สุ่มๆเลยครับจังหน่อย หาไปได้ครับ ผักแห้งของเรา ผักแห้งครับที่เด็ดของเราเลยครับ ส่วนข้าวคั่วนี่เราจะยกผงลงก่อนนะครับ เราก็ใส่นะครับข้าวคั่วนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราปิดแก๊สเลยนะครับ อ่าครับมาซิมกันครับบัดนี้ โอ้ยข้ากันไหนครับพี่น้องกินข้าวกันเลยครับยกไปเลยครับ ครับผมก่อนจะกินนะครับผมใส่ข้าวคั่วก่อนหน่อยนึงนะครับ จังแซ่บ ครับนี้กินข้าวครับ ข้าวคั่วครับ
อืม
ก้นครับแม่นี่ครับก้น
อืม
มันถึงจะแซ่บครับ
อืมต้มปลาหยังก่อนนี่
ต้มปลารสครับกับปลากระทิ่ง
อืม
ครับ
อืมคือเป็นตาแสบแห้งแท้
นี่ครับ กับข้าวห่อก็มีมันนี่ต้มปลารส
ไม่ตักกันเด้อ
แล้วก็ไอ หนึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งไก่ ไอ้ตำส้มครับไส้กุ้งเฮ็ดเอง
อืม
แล้วก็
เร็ว
แกงส้มชะอมไข่โตป้วนครับโตป้วนโตป้วน
ๆอ่า นี่นี่นี่